กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
หนึ่งล้านต่อไปสุราษฎร์ธานีสู้สู้
สิงห์บุรี
ได้เวลาโคจรมาเจอกันแล้วนะครับแชมป์สุราษฎร์ธานี
ครับ
กับสิงห์บุรีนะฮะอ้าวสุราษฎร์มีใครบ้างคัดท้ายโดยน้องเฟิร์น
ครับ ก็น้องเฟิร์น น้องเจน้องเบียร์นะครับ
เจเบียร์คู่หูดูโอ
อ่า
มาเจอกับสิงห์บุรีนะฮะ
สิงห์บุรี
น้องสงกรานต์น้องกาเหว่านี่ก็คู่หู
จอมผอมเท่าเดิมผอมเท่าเดิม
ถ้าสองคนนี้เอารวมกันแล้วหารครึ่ง
หารสองนี่จะหุ่นดีเลยหุ่นดีมากเลย
จะหุ่นดีพอดี อ่าและคัดท้ายโดยน้องเอิร์ธ
นะ ครับ
นะฮะดูแผ่นป้ายกันก่อน
เริ่มต้นในนี้ครับ Family กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีนะครับไฮเตอร์ออกซี่ ดีพาวเวอร์แชมพูสมุนไพรเทรานะครับพัดลมมิราพานาโซนิกโซโลเกอร์สควาเลนเซรั่มครีมแล้วก็ Attack Easy Quick
แว่นท็อปเจริญครับโรซ่าพร้อมยาแก้ไอเฟรมเม็กซ์เป๊ปซี่เจเล่บิวตี้เซเว่นอีเลฟเว่นผ้าอนามัยลอรีเอและบีควิกครับ
Battle คู่ที่หนึ่งทีมสุราษฎร์ธานีเลือกป้ายเทียร่าเจอสงกรานต์ทีมสิงห์บุรีเลือกป้ายเจเล่บิวตี้เจอเบียร์ในเพลงสโหนสะเดา
สโหนสะเดาครับเชิญ
แม่ดอกสโน บานเช้า
พอดอกสะเดา บานเย็น
ผู้หญิงอะไรละแม่หน้าทะเลนนะ
ก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก่อนทำไมกันนะ
มองความสวยตลอดวันเห็นความกากันจนรักไม่ลง
เขา งอเสียเมื่อไหร่เพราะคนสูงใหญ่เหมือนกับเสา ทอง
คงนึกว่าสวยดังหง
ห้องเรือไม่หงจะให้มันลงซบตักสักวัน
แม่ดอกกระถินละหอมกลิ่นระรวย
พอดอกพังพวยหอมตายและนั่นคิวกันนาตาสติ
ก็มีหญิงมาไฟฝันละเมอทุกวันแอบรักฉันเข้าแล้วไง
คืนรักคนครึ่งลิงพอหนุ่มสตริงลายใจ
แม่ปากเหมือนกันไกล
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
แม่สโนบ้านนาหน้าตาเหมือนหมวยคงนึกว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะพ่อสะเดาบานเย็น
แม่ผู้หญิงหน้าทะเลน
พ่อผู้ชายจอมกวน
เหมือนดูซีรีส์เกาหลีถ้านางเอกตบทีเดียวพระเอกตายผมดูแล้วพิมพ์ทรงคล้ายๆกัน
ไม่ ผู้หญิงเขาพยายามจะบอกว่า พอคนสูงใหญ่เหมือนอย่างเสาธง
<laughs> ตัวนิดเดียว
แล้วก็ลดลงมา
เสาธ
เสาธง
ง
ที่นี่เสาธงเตี้ยมากเลย อ้าวมาดูก่อนนะฮะข้อนี้กรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับสุราษฎร์หรือสิงห์บุรี
ครับ
สิงห์บุรีครับ พร้อม ยกครับ
พี่กิ๊กครับ
ครับ
ผมเห็นกรรมการใช้วิธีสุ่มดวงครับพี่
พี่ดูพี่กิ๊กเนี่ยถ้าไม่มานั่งตรงนี้นะพี่จะไม่รู้หรอกว่าหัวอกหนูมันเป็นยังไงอะหนูให้เท่ากันหนูบอกเลยห้าสิบเท่ากันเลยทีนี้หนูบอกเอางี้แล้วกันให้ข้างบนนะเขาเป็นคนตัดสินแล้วกันหนูเลยต้องใช้วิธีแบบนี้เออ
นี่โชคดีนี่เพราะว่าเขาได้สามไปแล้วไงเขาได้สามคะแนนไปแล้วไม่เกี่ยวกับคุณ
อ๋อ
อ๋อ
นี่ถ้าฝั่งนี้สองคนนี่เป็นสีแดงคุณอยู่ตรงกลางคุณยกทีหลังนี่มีฝั่งนี้โดดถีบเลยนะผมจะบอกให้
สิ่งหนึ่งที่ให้ก็คือว่าร้องชัดเจนและมีพลังก็คือน้องสงกรานต์จากสิงห์บุรี
อ๋อสงกรานต์ร้องชัดเจน
ลองออกเสียงดี
ครับแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ ง้อหน่อย
อ่า
อะไรเงี้ยแบบจะตัดอะไรเงี้ยเห็นชอบการตัด
อ่าขี้งอนในเรื่องเขาจะงอนอยู่เขา
งอนที่งอน
ไอ้งอน
จะงอนอยู่เพราะฉะนั้น
อยู่
อยู่
เสียงเขาดูงอน
ส่วนน้องเบียร์ดีอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือสร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวใต้
เออ
นะครับสามจังหวัดในภาคใต้นี่เพื่อนผมอยู่นั่นอยู่ปัตตานีเขาบอกว่าเขาดูรายการกิ๊กดู๋ตลอดเลยวันนี้คุณเป็นตัวแทนของชาวใต้ที่ส่งความสุขให้กับชาวใต้ครับ
อ๋อ
เหมือนดูโชว์อะฮะ
สนุก
อ่าเข้าขากันแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมชอบความหนักแน่นชัดเจน
อืม ชัดเจน
ก็เลยสงกรานต์สิงห์บุรีครับ
ครับ
ครับ
ต้องชมเบียร์ก่อนเลยเบียร์เนี่ยนะฮะวันนี้ถือว่าเก่าเวทีมากเลยนะครับที่ให้สงกรานต์เพราะว่าน้องสงกรานต์นี่วันนี้เหมือนคุมเกม
อ๋อ
อ่า น่ารักจริงๆเหมือนคนเข็นผักจีบแม่ค้าขายผักเลยนะครับ มันทะเลาะกันนะจะเข็นจะเข็นผ่านร้านอะไรอย่างนี้ไงน่ารักงุงงิงงุงงิง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
สงกรานต์จะมีจริตที่ชัดเจนร้องดีกว่านิดหน่อย แต่สำหรับผมเนี่ยเวลาที่เห็นอะไรสูสีเนี่ยผมจะให้เครดิตคนส่ง
อ๋อ
การที่เบียร์เปิดมาแล้วก็แหย่เล่นมันคือการส่ง
อืม
สงกรานต์ถึงได้รับ
รับได้
ก็เลยให้เครดิตเบียร์ว่าเป็นคนที่ส่งแล้วทำให้ทุกอย่างมันเกิดตามมา
อ๋อ
นี่นี่ต้องให้เครดิตกับคนแย่อ่านะห้าคะแนนแรกเป็นของจังหวัดสิงห์บุรี
ห้าคะแนนแรก
Battle คู่ที่สองเจปะทะกาเหว่าในเพลงมาทำไม
ลูกกอกขนองกับน้องส้มจุก
ลูกก๊อก มีแรงเปล่าเฮ้ยมีแรงนะ
กะเวา ที่อยากจะบอกว่า <laughs> เจนี่เขาจีบมาแล้วทุกคนนะเวลาเขาเจอส่วนใหญ่เขาร้องนี่ต้องคู่กับผู้หญิงตลอดนะ
เออใช่ใช่
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่อ่า
โอเคมาทำไมครับเชิญ
ลุกขึ้นมาหน่อยครับ
เดินมานานคิดถึงก็เลยต้องมา ดูเวลามาหาไม่เจอสักที
รอมานานจดหมายไม่เคยจะมี รอคนดีไม่เช็ดมาบอกสักคำเลย
พอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไร งอนทำไมไม่รู้ใครเป็นคนทำ
รอจนเบลอมานั่งรอเธอประจำคนใจดำก็ยังไม่มาสักที
ใจเย็นๆถ้าโกรธจะไม่สบาย
งอนทำไมไม่บอกไม่รู้ไม่ชี้
ใจเย็นๆจะได้สบายสักที
รอคนดีทั้งปีทั้งเดือนทั้งวันมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
สาวไปพักก่อนโอ้โหเฮ้ยพี่โด
ครับ
ลักษณะเหมือนดูมวยไหมเมื่อกี้
พี่
ลักษณะเหมือนดูมวยไหม
เมื่อกี้ผมดูนะเป็นการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากแอฟริกา
ฮะ
ตั้งมีกระดูกห้อยหัวอยู่ตรงนั้น
เน่ ผมจะบอกว่าถ้าคุณดูจากมุมนี้นะฝ่ายหญิงไล่ต้อนเข้าไปผู้ชายจะจนมุมแล้วพอจะหมดมุมแล้วปั๊บตีชิ่งออกมานะ
ครับ ฉากออก
Footwork footwork ตีเฉียงตีออกมา
ตีหนีออกมา
ออกข้างเลย
เหมือนต่อยมวยกันเลยเมื่อกี้เนี่ยมาดูครับกรรมการจะพอใจฝั่งไหนสิงห์บุรีหรือสุราษฎร์ครับ
ชอบเผ่าไหน
พอกันนะ ฝีมือดีทั้งคู่พร้อม พร้อมยกครับ โอ้โหสี่หนึ่งเลยฮะ
น้องกาเหว่ามีเสน่ห์มาก
อ๋อ
ผมว่าวันนี้เขารีแลกซ์แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายกว่าทุกครั้งที่เคยเห็น
ครับ
คือพี่รู้สึกว่าเจไม่ต้องมาเป็นพี่ เจก็เป็นตัวของเจเอง
ใช่
ตรงนี้พี่เบิร์ดชอบมากนะจ๊ะ แต่พี่อ่ะ
ฮะ
ไม่ชอบตัวพี่เลย
ทำไมอ่ะ
เพราะไก่ชอบมาเป็นตัวพี่
คู่เนี้ยเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากวันนี้จับคู่ได้เหมาะเจาะตั้งแต่คู่แรก
ทำไมฮะ นี่ว่าคู่กันแล้วแบบ น่ารัก
ใช่ใช่อะไรอะไรมาอะไรอันนี้ความคิดหนูพี่ไม่เกี่ยวอะไรอ่านั่นลมนั่นอะไร
พูดไปพูดไปก็ไม่ได้พูดอะไรอะไร
หนูพูดกับหนูคนเดียวนะเนี่ย
โฆษณาเลยเดี๋ยวมานี่
โอ้ยอ่ะนั่นยังชกกับผัวดูมามา หนูเลือกเจเพราะว่ารู้สึกวันนี้เจน่ารักทำได้น่ารักมากเลยแต่ยังไงก็แล้วแต่พี่ก็ชอบทั้งคู่ทั้งคู่นี่ถ้าเอาไปบดรวมกันแล้วไปลาดถนนนะ
ครับ คนไม่ใช่ยางมาต่อย
ยางมาต่อยแหม
โว้ยไปบดไม่
เจ้าสองคนนั้นบทเอาแกเข้าไปรวมเขาด้วยแหละ
ผมชอบลูกหนักหน่วงหนักแน่นของเจนะครับเสียงมีพลัง
ฮะ
กาวาวก็ทำได้ดีแต่ว่า ผมไม่ชอบบอบบาง
ถึงว่าเมียตับเลยนี่
ชอบทั้งคู่ครับแต่ชอบเจกว่าครับพลังเยอะวันนี้เจมาเต็มกว่า
คะแนนกลับด้านแล้วฮะ
เป็นของสุราษฎร์ธานีครับ
ครับ ต้องดูว่าคนสุดท้ายจะสร้างคะแนนให้กับทีมได้แค่ไหนนะครับน้องเอิร์ธกับน้องเฟิร์นครับสักครู่กลับมาเจอกันครับ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง
สองคนนี้เรื่องร้องไม่ต้องสงสัย
จากเฟิร์นวันแรกนะมาเฟิร์นวันนี้พี่ยกนิ้วให้เลย
มาขี่เลือสีแตกเลือเดีย
แจกทองกันอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์กับ iMobile แจกสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทสัปดาห์ละยี่สิบรางวัลนานถึงสิบห้าสัปดาห์แจกจริงรวมสามร้อยเส้น และสำหรับผู้โชคดีในสัปดาห์นี้นะครับที่จะได้รับสร้อยคอทองคำนะครับหนักหนึ่งบาทจำนวนถึงยี่สิบรางวัลสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สิบแล้วจะเป็นใครเรามาลุ้นกันเลยครับ อยากร่วมสนุกแบบนี้ง่ายๆครับเพียงคุณพิมพ์ข้อความคำว่า ไอ เอ็ม นะครับแล้วก็ตามมาด้วยหมายเลข อี เอ็ม ไอ โทรศัพท์สิบห้าหลักซึ่งหาดูได้จากบนกล่องสินค้าแล้วก็ส่งมาที่ สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ส่งกันเข้ามานะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้โชคทองจาก iMobile
สนับสนุนโดยสมาร์ทโฟนจาก iMobile เซเว่น อีเลฟเว่น ปั๊มน้ำมิตซูบิชิอิเล็กทริก กุญแจมาสเตอร์คีย์โซเล็กซ์ โรซ่าพร้อม น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน